ฉันก็เห็นพวกเธอก็ยังเที่ยวเป็นกลุ่มเดียวกัน
ครับ
วันหนึ่งเกิดจากหิวกันเองอ่ะ
มีคำอื่นจากหิวไหมฮะ
แปลกๆโหย
โหยมันมากกว่าหิวนี่
โหยคือแบบ เออ
ใช่ไหมจียอนต้องชอบก่อนไม่ใช่ว่าคนอื่นชอบเราก่อน
แล้วแล้วไม่แคร์ว่าเขาจะไม่ชอบเราบ้างเหรอ
แต่หนูชอบเขาก็เลยหนูก็ไม่สนใจเขาว่าเขาจะชอบหนูไหม
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าหนูแบบยังเด็กๆก็หนูก็ยังแบบเลือกได้แต่ตอนนี้หนูไม่ทันละไง
เอาลุกอะ
เออ
ใช่
คือเมื่อก่อนเขาจะเรียกผู้ชายทุกคนว่าผัว
ใช่
เออ
ก็คือแบบด้วยความสนิทอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเรียกไปแล้วแบบไม่มีใครบอกว่าคำนี้คือไม่ดีนะลูกเงี้ยไม่มีใครบอกทุกคนก็คือแบบชอบขำก็เลยหนูก็อ๋อมันพูดได้ว่ะ หนูก็เลยแบบหัวขาหัวขาอย่างนี้เลย
เพราะฉะนั้น เจ๊ฮั่นก็หัวขา
หัวขา
ใช่ แล้วมันก็มันพอพอถูกเรียกบ่อยๆแล้วทำงานร่วมกันใกล้ชิดกันเริ่มเริ่มคิดไง
เออ เฮ้ยเขาจะอยากให้เราเป็นผัวจริงป่าวะอย่างเงี้ย
เริ่มคิดแบบ
ใช่ไหม
<laughs>
ใช่ไหม
เริ่มเริ่มเริ่มมีความรู้สึกนิดนึง
มันต้องคิดอย่างนั้นอ่ะ
เป็นเพื่อนกันไม่รู้ว่ามันเจ้าชู้อะรู้ไหม
ก็รู้ค่ะ
กลัวไหม
ก็กลัวค่ะ
แล้วทำยังไง
เชื่อในตัวเองว่าเชื่อ
เราเอาอยู่
ใช่ค่ะ
โอ้นางเก่งมาก
เออ
เขาเคยบอกรักเราหรือยังจียอน
ไม่เคยค่ะ
อุ้ย
ไม่เคยขอเป็นแฟนด้วย
ไว้เขาไม่ตอบด้วย
ใช่ค่ะ
ทำไมมันขอทุกวันทุกวันทำไมไม่ตอบว่าเป็นแฟนกับมัน
ไม่ใช่คือว่าช่วงที่มีความสุขมากๆเขาจะรู้แล้วแล้วเขาก็อยู่ดีๆเขาจะพูดว่าเป็นแฟนกันปะ
เออ
เออเขาจะแบบเป็นแฟนกันปะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะ feel แบบเนี้ยตลอดคือผมคิดว่าถ้าเราจะ ถ้าเราจะดูแลใครสักคนเราต้องมั่นใจมากพอจริงๆคำว่ารักใครๆก็พูดได้มันพูดไปแล้วถ้าเกิดเขารู้สึกว่ามันโกหกอะมันไม่ตรงกันมันก็มันก็ไม่ไม่มีไม่มีประโยชน์อะไรเงี้ยแต่ว่า วันนั้นกับวันเนี้ยผมว่าคำว่ารักที่ที่ที่เขารอคอยมันค่อนข้างที่จะมันค่อนข้างที่เขาจะทำให้เขามีความสุขมากแล้วเขาจะเห็นคุณค่ามัน
ค่ะ
เขายอมเป็นแฟนด้วยหนูดีใจไหมลูก
หนูดีใจ
หนู
หนู
มาก
ร้องไห้ไง
ดีใจมาก
เนี่ย
นี่ไงหนู
นาง
ร้องไห้ไง
ร้องไห้ไง
ร้องไห้ ทำไมหล่อนต้องร้องไห้ขนาดนั้นผู้ชายบอกเป็นแฟนกับหล่อนอุ้ยหล่อนลิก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 ชอบก็ละสิ
หนูไม่ได้คิดเลยว่าเขาจะพูดคำคำนี้ออกมาหรือ
อ่า
อืม
แบบพูดประโยคแบบนี้ออกมา
อ่า
ชอบ
ปรากฏว่าหลังจากที่เขาพูดเขาว่าเป็นแฟนกับเธอปุ๊บทุกวันเขาบอกรักหล่อนทุกวันเลยไหม
ใช่ค่ะบอกรักทุกวัน
อู้ เขาบอกรักหล่อนทุกวัน
เห็นไหมล่ะ เราอะทุกเวลาคนจะบอกรักก็พันห้าทีสองพันทีไม่เหมือนเขาเขาบอกรักกันทุกวันไม่ต้องเสียตังค์ด้วยเราเสียทีละพันห้าพันห้าถ้าบอกพี่มดครับผมคิดถึงสามพันเนี่ยมันไม่ได้อะนี่คือรักกันจริงๆ
จริงๆเขาห่วงหนูมากกว่า
อู้ตาย เขาห่วงหนูมากกว่าทุกวันนี้ หล่อนดูรายการฉันปุ๊บหล่อนเห็นเขาฉีดมาดามฟินแล้วผู้ชายติดปุ๊บหล่อนฉีดสู้ตายเลยเหรอจริงๆฉีดฉีดแล้วฉีดจริงๆ
อืมฉีดอืมฉีดจริง
คือความรู้สึกคือมันไม่เหมือนเดิมรู้สึกว่าเอ้ยมันหอมกว่าเดิมแล้วคือมันอยู่แบบเนี้ยทั้งวัน
ค่ะ
เวลาสัมผัสกับผิวเราก็จะแบบเปลี่ยนเป็นอีกกลิ่นหนึ่งซึ่งไม่ต้องฉีดบ่อยก็ได้ค่ะคือแบบฉีดแค่แบบตอนเวลาเวลาหนูไปกองอ่ะหนูก็จะแบบเป็นคนที่แบบ ติดกลิ่น
อืมอืมอืม
เราก็จะแบบพกน้ำหอมตลอดเวลาว่าแบบจะฉีดตลอดเวลาใช่ไหมคะ
อืม
แต่อันเนี้ยก็คือแบบฉีดแค่ตอนตอนเช้า
เออตัว
ไปออกกอง
ตัวไหนหนูใช้สีไหน นี่
จริงๆอ่ะหนูชอบ หนูชอบสี
สีดำ
สีดำ
สีดำกับสีนี้
อ๋อสีดำคือเขาบอกว่า
มอร์ฟีนกับ in Black
ความ พิเศษเนี่ยอย่างฉันเนี่ยขาดไม่ได้อยู่แล้วไอ้ฟินอินแบล็กเนี่ยบอกกับเก้งกวางละมั่งมังผา
อืม
เหมาะมากเหมาะจริงๆดีมากนี่ก็
คุณจะต้องซื้อกันเลย จริงๆนะพวกคุณเนาะ หัวเธอติดเธอมากตั้งแต่เธอฉีดมาดามฟินนะ
โอ้ชงหนาหมดได้เป็นพรีเซนเตอร์เลยเนี่ย
จริงๆวันนี้วันนี้วันนี้หนูก็ฉีด
จริงสีดำ
ฉีด สีดำมาค่ะเพราะว่าคือกลิ่นเนี้ยคือแบบมีความเซ็กซี
ใช่มันเซ็กซี่จริงๆ
เซ็กซี่นั่นไง นะอย่างคุณท่านชอบกลิ่นไหน
ใช่ เซ็กซี่
ผมอะสีสีนี้สีนี้
สีมอร์ฟิน
อ่า ใช่มอร์ฟีน
มอร์ฟีนสีเขียว
มอร์ฟินสีเขียว
ใช่สีเขียวอ่า
ไอ้พุทธเวลาไปออกกำลังกายไปวิ่งให้เหงื่อทั้งตัว
โอ้โหเหงื่อเหงื่อเนาะ
มันก็ยังหอมได้ไงอ่ะ
โอ้ ใช่
อืม
ใช่ค่ะ
เฮ้ยมันมันจริงขนาดนั้นเลยเหรอที่แบบทุกคนเขาฉีดกันแล้วอ่ะจะมีความรู้สึกแบบ
อืม
moment แบบกุ๊กกิ๊กแบบหอมหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
สุดท้ายพอลองแล้วเฮ้ยจริงว่ะ <laughs> จริงๆ
อืม
แล้วเมื่อลองเปิดใจใช้ของมาดามฟินมันเป็นยังไงบ้างความแตกต่าง
ใช่ สมมติจียอนฉีด คนมาถามจียอนอย่างเงี้ยบอกว่าอุ้ยหอมจังเลยอยากซื้อมาใช้แต่ถึงเวลาเขามาฉีดจริงเนี่ยมันก็จะเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของเขา
ของเขา
เออนั่นแหละ
เลยใช่
เออมันก็จะเป็น signature ของเขาไป
ดึงดูดจริงๆ
ใช่
นะคะ
ตอนนี้เขาบอกว่าพิเศษสุดๆไม่เคยมีโปรโมชั่นนี้มาก่อนเป็นยังไงฮะ
ครับ
เราจะแถมให้อีกสองขวดนะคะ
เป็นสี่ขวดเลย
สี่ขวดเลยถ้าเป็นสี่ขวดก็คือเกือบ
ครับผม
ห้าพัน กว่าบาท
ฮะ
เออ
แต่วันนี้เอาไปเลยค่ะทั้งหมดสี่ขวดในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะไลน์มาค่ะไลน์มา
อย่างที่บอกน้ำหอมวันนี้สี่ขวด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทขอบคุณจะแต่งงานไหมเนี่ยหล่อนน่ะ
ค่ะ ถ้าถึงเวลาก็คงแต่งค่ะ
ขอบคุณน้องมากๆ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะพี่